สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Racer R6 นะครับ กับผม J TeamHelmetLover นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง นะครับ สปอยเลอร์หลังหมวกกันน็อคนะครับ ว่ามันออกแบบมาเพื่อความสวยงาม มันใช้งานได้จริงไหม แล้วก็ มีหลายๆคนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับสปอยเลอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ หมวกหลายๆแบรนด์เนี่ยทำสปอยเลอร์มาเยอะมาก ILO LS2 Shark Red Pro AGV Pizza GPR เงี้ย นะครับ มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาตอบคำถามนะครับ มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ โอเค มา ผมจะมาคลี่คลายให้แล้วกันนะครับ จากประสบการณ์ใช้งานจริงนะครับ หมวกกันน็อคอ่ะ มันสร้างสปอยเลอร์มาเพื่อสร้างความเสถียรของหมวก แล้วก็สร้างสมดุลของหมวก ถ้าการคิดค้นหรือออกแบบของหมวกกันน็อคเนี่ย ออกมาโดยที่ไม่ได้ทำการทดสอบมันก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ คือหมวก3แบรนด์เนี่ย นะครับ มันผ่านการทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โดย ผู้ใช้จริงนะครับ ไม่ว่าจะนักแข่งหรือ user นะครับ ถนนก็ตาม ผมก็คือ user 1คนนะครับ ที่ได้ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าหมวกกันน็อค มันใช้ได้จริงนะครับ ในเรื่องของสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ของ Scorpion XO R1 Air มันจะสั้นๆนะครับ เห็นไหมทุกคนจะเห็นนะครับ สปอยเลอร์มันจะสั้นๆหน่อย นะครับ ซึ่งเวลาเราขับขี่เนี่ย ผมจะรู้สึกได้เลยในช่วงของความเร็ว 140 ขึ้นไปเนาะ ก็ลมกระทบข้างหน้านะครับ ขึ้น ปึ๊บผ่านด้านหลังนะครับ คือตรงนี้จะรู้สึกได้เลยนะครับ ถ้าหมวกที่ไม่มีสปอยเลอร์มันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อขับขี่ในความเร็วประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีอาการส่ายด้านหลังนะครับ มันจะส่ายอย่างนี้เลยนะครับ หัวเราจะส่ายปึ๊บแต่พอนี้ก็อยู่เงี้ย อันนี้คือประสบการณ์จริงที่ผ่านมาเลยนะ กับหมวกใบแรกนะครับ HJCI 10 นะครับ อันนี้คือรู้เลยว่าเป็นไง นะครับ คือลมมันจะผ่านเนี่ย สปอยเลอร์มันจะมีผลตอนที่เราขับขี่ในช่วงความเร็วนะครับ ช่วงความเร็วปานกลางละกัน ผมเรียกปานกลางขับขี่ความเร็วสูงคือบริเวณด้านหลังเนี่ย นะครับ มันจะมีเหมือนแรงกดของ หมวกอ่ะ มันช่วยให้หมวกเนี่ยกดลงนะครับ ตามหลักที่เขาออกแบบมานะครับ สมมติหมวกใบนี้นะครับ MTK Plus นะครับ มันจะออกแบบมาสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ พอเราลมมันผ่านปุ๊บ มันก็จะผ่านเท่านี้ แล้วมันก็มาถึงตรงนี้ พอถึงเนี้ยลมมันก็จะ กดหมวกให้ balance นะครับ ให้ balance ไปกับ เหมาะสมในช่วงความเร็วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันส่วนใหญ่ ที่แบบ test จริงๆนะจะเป็นนักแข่งในสนามนะครับอันนี้คือจะรู้เลยความเร็ว300กับสปอยเลอร์นี่คือแบบนิ่งจัดอะนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการมองข้างนะครับ ส่วนใหญ่นักแข่งเขาแบบเวลาเขา ก้มครับก้มหมอบไปแล้วเขาจะหันไปแบบมองดูนักแข่งบ้างอะไรบ้างนะ ไอ้ตรงนี้แหละสปอยเลอร์เนี่ย มันจะโดนกระทบกับลมนะครับแล้วมันจะทำให้คอแทบเคล็ดกันเลยทีเดียว นะครับซึ่งมันออกแบบมาเพื่อทางตรงนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ให้เรา นะครับหันหลังนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าหมวกมันออกแบบมา เฉพาะจุดของมันนะครับ มันใช้งานได้จริงนะครับทดสอบมาแล้วเรียบร้อยทั้ง3ใบเลยนะครับ คือถ้าใครที่มีหมวกแบบนี้อยู่นะลองดูนะครับแล้วมันจะรู้สึกได้ว่าช่วงบริเวณหลังหัวนะมันจะรู้สึกเลยว่าจะมีแรงกด นะครับ เพราะว่าหมวกพวกเนี้ยมันทำการทดสอบเรื่องแอโรไดนามิกมาแล้วนะครับซึ่งนักแข่งก็ใส่นะครับและนี่จะเป็นอเล็กลินอันนี้จะเป็นของ ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้เป็ดจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันนะครับ โอเคมันก็คือการทดสอบนะครับในสำหรับอันนี้ใครที่สงสัยในเรื่องของสปอยเลอร์เนี่ยว่ามันทำมาเพื่อความสวยงามหรือว่าทำมาใช้งานได้จริงเนี่ยอันนี้ผมก็ได้ตอบแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้จริง นะครับแล้วมันรู้สึกได้เลยนะครับถึงแรงกดของหมวกกันน็อค เวลาเราใช้ความเร็วที่อยู่ในระดับปานกลางเนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะไป test ทดสอบให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับที่เราสงสัยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบเสียงลมบักหมวกแบบไหนที่เราเจอมันใช่หรือเปล่าไม่ใช่อะไรหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ข้างใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเก็บ นำปัญหาไปลองทดสอบดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากนะครับ เพจ RACER R6 นะครับแล้วก็เพจ J Sticker Kit นะครับสามารถสั่งสติกเกอร์ได้นะครับตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ของ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ฝาก Helmet Lover ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในหมวกกันน็อคอยากแชร์อยากหาความรู้เกี่ยวกับหมวกกันน็อคก็สามารถเข้าไปได้ใน กลุ่ม Helmet Lover นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย